สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกวาง Channel นะคะสำหรับ EP นี้นะคะกวางจะพาพี่ๆนะคะมาชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีนอกตู้นะคะ หรือว่าในตู้นะคะ แล้วก็ทั้งเป็นลูกไม้แล้วก็บอนมีชื่อนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งนะคะเหมา60 บาทนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นต้นพี่นะคะพี่ๆค่ะนะอันนี้จะเป็นต้นพี่นะคะ ต้นจอมจะอยู่ในโดมนู้นนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพี่นะคะ นี่นะคะโวเคโนนะคะ กระถาง 6 นิ้วนะคะ กวางให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ ราคา 99 บาทนะคะ 99 บาทนะคะ กระถาง 6 นิ้วนะคะโวเคโนนะคะพี่ๆค่ะก็จะเป็นคุณหญิงแล้วก็ลูกไม้นะคะ
ต้นต่อมานะคะ
รวมกันนะคะ ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ กระถางนี้นะคะ กวางให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ 90 บาทนะคะพี่ๆค่ะ 90 บาทนะคะ
ค่ะต้น
ต่อมานะคะจะเป็นยอดมงกุฎนะคะพี่ๆค่ะน้องไซส์โตมากๆเลยนะคะ กระถางนี้นะคะ กวางให้ราคา 99 บาทนะคะ ยอดมงกุฎนะคะ ไซส์โตมากๆนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ
เช้าอากาศดีๆอย่างนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นใบหอกสวยๆให้นะครับต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับนี่จากราคาหลักพันเนี่ยไม่ขายนะครับผมมีโปรโมชั่นให้เช้าวันนี้กระถางเดียวนะครับนี่จัดไปพิเศษเลยนะครับนี่199 บาทเท่านั้นเองครับสวยมากๆเลยนะสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยมากๆเลยนะครับทรงใบเขาจะออกเป็น กึ่งกลมๆนิดนึงนะครับนี่แต่ว่าความงามของเขานี่ดูความด่างเขาก่อนนะครับสวยมากๆเลยต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับใครสนใจนะครับโปรโมชั่นเนาะเช้าวันนี้เอาไป150 บาทราคาดีมากเลยนะครับนี่สวยจริงๆเลยนะครับและต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่มีชื่ออะไรนะคุณกวาง
อันนี้นารายณ์นฤมิตค่ะ
นี้นารายณ์นฤมิตบอนเก่านะครับโปรโมชั่นเช้าวันนี้เอาไปเพียงแค่90 บาทกระถางใหญ่ๆเลยนะครับนี่ และต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะครับนี่ติดด่างด้วยเห็นไหมติดด่างด้วยนะครับนี่เอาไปผ่าไล่นะครับสวยๆราคาพิเศษโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับต้นนี้เอาไปเพียงแค่65 บาทเท่านั้นเองครับบอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสาวนครชัยศรีแผลงนะครับใครสนใจนะครับนี่เอาไปเลยราคาโปรโมชั่นเช้าวันนี้เลยครับ199 บาทเท่านั้นเองครับและก็ต้นนี้นะครับนี่เป็นบอนกาบเชอรี่ของสวนเรานะครับมีดอกด้วยใครชอบเป็นสายผสมนะครับนี่ได้ผสมพอดีเลยนะครับนี่อีกประมาณ7 วันนะครับสวยๆแบบนี้นะครับเอาไปผสมเลยในราคาพิเศษเพียง250 บาทนะครับบอนกาบเชอรี่ของเราสวยมากๆเลยนะบอนสีต้นนี้นะครับเป็นศิลาหุ้มทองหน้าแผงนะครับต้นแผงต้นนี้จะพิเศษคือเขาจะมีเหลืองแบบนี้เห็นไหมครับผมผ่าแผงได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าความแผงของแต่ละต้นเป็นยังไงเอ้าผมเปิดโปรโมชั่นต้นนี้ก่อนนะครับศิลาแผงต้นนี้นะครับผมพิเศษให้นะครับ 160 บาทนะครับนี่สวยไหมสวยมากๆเลยนะครับและนี่ก็คือศิลาหุ้มทองแผลงอีกหน้าหนึ่งนะครับที่ผมผ่าไล่ได้นะครับนี่ตัวนี้จะสวยที่สุดเลยเท่าที่ผ่าแผลงมานะครับต้นนี้นะครับจัดให้ในราคาพิเศษนะครับ จริงๆก็น่าจะเกือบพันนะครับแต่ว่าพิเศษให้สำหรับคนชอบศิลาหุ้มทองแผลงต้นนี้ผมจัดให้พิเศษเลยนะครับนี่399 บาทครับสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบกลมนะครับสวยมากๆเลยนี่ดูความสวยของเขานะครับกลมบล็อกเลยนะครับนี่หลอดใหม่สีเหลืองด้วยนะครับต้นนี้ใครสนใจนะครับรับไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง180 บาทเท่านั้นเองสีต้นนี้นะครับชื่อว่าปักษาสุวรรณนะครับเขาจริงๆเขาก็มาจากเทพสายลุงแผงนะครับแล้วก็เอามาจดชื่อใหม่นะครับในนามปักษาสุวรรณนะครับในตลาดก็ยังมีน้อยอยู่นะครับต้นนี้ใครสนใจนะครับสวยสวยเหลืองๆแบบนี้นะครับเอาโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับผมให้90
บอนสีครับ
บาท90 บาทราคาพิเศษส่วนต้นนี้นะครับก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ที่ผมผ่าแผลงออกมาอีกแล้วนะครับนี่ต้นแม่นี่ผมจำไม่ได้แล้วแต่แม่สวยมากผมจำได้ว่าแม่สวยมากแต่ผมหารูปไม่เจอจริงๆนะครับแต่ว่าผมอยากให้เอาไปเก็บไว้ลุ้นนะครับเพราะของเขามีสีเหลืองทองเข้าเห็นไหมความสวยของเขานะครับนี่
ส่วนเองนะครับ
สวยมากๆเลยนะครับเอาโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับลูกไม้ด่างเหลืองๆทองๆแบบนี้นะครับผมจัดให้พิเศษเลยนะครับ180 บาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับมีชื่อว่าพรรัตนะแต่ต้นนี้จะเป็นพรรัตนะหน้าแผลงนะครับดูหลอดใหม่ก่อนนะครับนี่เหลืองอลามเลยนะครับเข้ามาสวยมากเลยนะครับจัดให้เช้านี้นะครับนี่พรรัตนะต้นนี้สวยๆ80
บอนสีครับ
บาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับเป็นบอนแรปี64ที่หลายๆคนต้องมีครับเจ้าปอแก้วปลาคาร์ฟแบบนี้นะครับนี่เอาไปเลยเช้าวันนี้เพียง50
และครับ
บาทเท่านั้นนี้ผมจะเปิดโปรพิเศษให้นะครับสุวรรณสอนหน้าแบบนี้นะครับบอนใบหอกสวยๆเลยนะครับนี่คนกำลังตามหาเลยนะครับปิดไป
ต้นนี้ครับ
300-400 นะครับแต่วันนี้มาโปรโมชั่นพิเศษนะครับสุวรรณสอนสวยๆแบบนี้ผมเป็นโปรพิเศษในเฉพาะ EP นะถ้ามาหน้าสวนไม่ได้ราคานี้นะครับเอ้าจัดไปสุวรรณสอนต้นนี้180 บาทเท่านั้นเองครับ
ต้นต่อมานะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะคะจะเป็นสีเลิกงามนะคะน้อง ไซส์โตแล้วนะคะพี่ๆค่ะกำลังกัดสีสวยเลยนะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคา90 บาทนะคะสีเลิกงามนะคะ 90 มานะคะจะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะนะจะเป็นลูกไม้กาบนะคะน้องมีแข้งแบบนี้นะคะไซส์โตแล้วนะคะกวางเชื่อว่ามีหัวนะคะเพราะว่าน้องยุบไปหลายรอบแล้วนะคะเพิ่งขึ้นมาใหม่กำลังกัดสีสวยเลยนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้กาบนะคะกวางให้ราคาพิเศษไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะราคา80
ต้นต่อ
บาทนะคะต้นต่อมานะคะจะเป็นปีศาจแดงแผงนะคะพี่ๆขานะ ต้นนี้ก็ไซส์โตเหมือนกันนะคะปีศาจแดงแผงนะคะกวางให้ราคาพิเศษนะคะ80 บาทนะคะปีศาจแดงแผงนะคะ80 บาทนะคะต้นต่อมานะคะจะเป็นปักษาพนาวันนะคะพี่ๆขาน้องไซส์โตมากๆเลยนะคะพี่ๆขานะมีหัวนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะปักษา พนาวันนะคะต้นนี้นะคะเป็นปักษาพนาวันไซส์โตแล้วนะคะกวางให้ราคา 90 บาทนะคะพี่ๆขานะ 90 บาทนะคะ
ต้นต่อมานะคะจะเป็นชายชลนะคะไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะกวางให้ราคานะคะ45 บาทนะคะชายชลนะคะ
ค่ะต้นนี้นะคะก็จะเป็นใบหอกเหมือนกันนะคะพี่ๆขานะกวางให้ราคา 80 บาทนะคะจะเป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ
นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นมณีจันทร์นะคะกำลังกัดหน้าสวยเลยนะคะอยู่กระถาง6นิ้วนะคะราคา100แล้วกันค่ะหนูให้ราคาพิเศษนะคะ100นะคะต้นต่อมาจะเป็นเจ้าสัวนะคะ อันนี้มีหัวนะคะพี่ๆค่ะเจ้าสัวนะต้นนี้กวางให้ราคา99 บาทแล้วกันค่ะ99 บาทนะคะแล้วก็จะเป็นเพชร7สีนะคะเพชร7สีต้นนี้มีหัวนะคะพี่ๆขากวางให้ราคา75 บาทนะคะ75 บาทนะคะแล้วก็จะมีมหาโรหะด้วยนะคะอันนี้จะเป็นบอนเก่านะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะมหาโรหะนะคะกวางให้ราคา130 บาทนะคะพี่ๆขานะ130 บาทนะคะก็จะเป็นลูกไม้นะคะน้องออกจะเป็นสีทองนะคะพี่ๆขานะ
กระถาง 6 นิ้วนะคะ
สีทองแบบนี้นะคะกระถาง6นิ้วนะคะกวางให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ150 บาทนะคะพี่ๆขานะกระถาง6นิ้วนะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะสีแบบนี้เลยนะคะวันนี้น่าจะฝนตกอีกนะคะยังไม่มีแดดนะคะต้นนี้นะคะกำลังแบบสวยเลยนะคะ ต้นนี้กวางให้ราคาพิเศษแล้วกันนะคะ130 บาทแล้วกันค่ะเป็นลูกไม้นะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะกวางต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe สวนกวาง Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านอย่างมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ